ตื่นมาคุย
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไก่ครับสวัสดี
อาไก่
สวัสดีคร
ครับผม โอั
บ
แม่กลับ้มาแล้วอาของเรา
ใช่ครับผม
ไม่ได้เจอคุณหลานนานมาก
นี่
เห็นบอกว่าเตรียมมาเลยใช่ไหมฮะ
เตรียมมาถ้าเบื่อมามาที่นี่นะคะรายการวู้ดดี้เอามาน้อยไม่ได้เดี๋ยวถูกกัดค่ะ
ครับคุณอา
รู้
เพราะว่า
รู้ดีจริงๆรู้ดีจริงๆ
เพราะคุณหลานดิฉันก็ปากไม่เบาเหมือนกันนะคะ
นี่นี่
ต้องบอกว่าวันนี้มาหลายเมนูหลายเซตมาก
ค่ะ ใช
ครับผม
นะจนหลายๆคนเนี่ยตั้งคำถามว่าตกลงแล้วเนี่ยตอนนี้อาไก่เนี่ยจะหันเหไปทำขนมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรือเปล่าคือพักจากวงการเลยหรือเปล่า
่ ไม่วงการยังทำมาหากินอยู่ค่ะขนมนี้เป็น
อ่า อ่า
sideline แล้วก็ทุกคนว่าอยากกินขนมของ
เออ
ครับ
พี่ไก่
เออ
ก็ตอนแรกก็ทำส่งเฉพาะนักแสดง
อืม ครับ
อืม
ค่ะ
ก็เลยมีคนอยากกินอยากกินอ่ะก็เลยเปิดร้านเป็น VARANO แต่ VARANO ไม่ใช่ร้านอย่างเดียวจะเป็นแบรนด์เลยนะคะ
โอ้ โอ้
อืม
ค่ะ
เป็นแบรนด์ VARANO มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำ
เป็นแบรนด์เลยใช่ไหมครับ อ๋อไม่ใช่แค่ขนม
ไม่ใช่แค่ขนม
นี่คุณอา
มีเยอะ
เราเรา
ไปเรียนทำขนมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เรา
เรียนกับลีลานีค่ะ
เรียนแล้วนี่
ฮะจริงเหรอคะ
ค่ะคุณลีลานีศรีเพชรไปเรียนด้วยกันกับ
นี่นี่นี่จอยเป็นคนสอน
จอยเป็นคนสอนไปด้วยกันเลยไปเรียนด้วยกัน
อุ้ยตายละ
เพิ่งรู้นะว่าไก่เรียนคนเดียวตอนแรก
ไม่เรียนกับจอยไปจอยเป็นคนหาร้านว่าตรงไหนตรงไหนพี่ไก่ไปกันไปจอยอยากเรียนทำขนมก็ไปกัน
สุดยอด
คุณผู้ชมผมเคยได้มีโอกาสแวะไป VARANO ที่สยาม
เซ็นเตอร์ชั้น
เซ็นเตอร์
ครับ
สี่ครับ
นะครับชั้นสี่มาแล้วแล้วตอนนั้นก็ไปซื้อเนี่ยแหละนะก็คือมาการอง
มาการองอร่อยมาก
นะครับซึ่ง ซึ่งตอนแรกที่เปิดตัวเนี่ยมาตอนแรกจริงๆไก่ก็ทำเป็นเค้กก่อน
ครับ
แล้วก็ส่งให้กับดาราและกองถ่ายต่างๆหลังจากนั้นก็เริ่มมาทำมาการอง
ค่ะ ครับ
ครับ
ค่ะ
พอเปิดอย่างเป็นทางการก็มีขนมมากมายหลากหลายชนิดแนะนำหน่อยดีกว่านอกจากมาการองแล้วเนี่ยมีอะไรครับ
ครับ มากระรองแล้วนะอันนี้จะเป็นคัพเค้กซึ่งกระแดะนิดนึงนะคะมีหลอดด้วย
กระดาษนิดนึง
นิดนึงตามภาษา
ง่ายๆเลยทานง่าย
แล้ว
เจ้าของ
และอันนี้ต้องต้องดูดไหมคะ
แล้วมันรับประทานยังไงฮะแล้วมันรับ
แล้ว มันอร่อยมันเปิดขึ้นมานะคะแล้วก็ทานได้เลยค่ะนี่เห็นไหมคะ
อ่า
อันนี้ตักขึ้นมาเป็นครีมแล้วก็ดูดแล้วก็กัดได
อ๋อ อ้
เป็น coffee เป็นบลูเบอรี่แล้วแต่รสชาติที่เราใส่ไปมาการองนี่จะมีหลายรสที่ไม่เหมือนคนอื่นคือเป็นไส้มะขาม
ื ม
อันไหนครับ
ไส้อันนี้จำไม่ได้ว่ามันเยอะมากพี่
<laughs>
อย่าถามว่าไส้ไหนอะ
ลองชิมดูเอาเอง
ไอ้คุณผู้ชมดูว่ามันมีหลายสีมาก
ลองชิมเอง มันมี มันมีสิบหกรสค่ะ
นี่
หวาน
นี่
หวานแปดเปรี้ยวแปด
คือเยอะมากเยอะมากหลาย
ไม่แล้ว
ครับ
สีมาก
ต้องบอกว่ามาการองของพี่ไก่เนี่ยคือไม่หวาน
ครับ
ไม่หวานรับ
เกินไป
อ๋อ
ประกันได้เลย
ปกติเราทานแล้วมันจะเลี่ยนมาก
ต้องชิมละ
ฮะ
แต่ว่าเนี่ยทานได้หลายชิ้น
เห็นไหมมัน
อืม
อร่อย
นุ่มข้างในเห็นไหมละลายในปาก
วัน วันนั้นผมป้าแปลกๆ
แบบ
ฮะ
แปด
อ้าวแล้ว
<laughs>
ซื้อ VARANO กลับไปให้กับลูกน้องที่ Woody World ตอนนั้นขนไป
ครับ ผม
ค่ะ
หลายกล่องพออยู่บน
ครับ
ฮะ
รถกินไปแปด
แปดเห็นไหม
นั่นไงเห็นไหมมัน
ว่ามันไม่หวาน
มันไม่หวาน
อร่อยมัน
ซิก
และอันนี้
อร่อย
แพคกับบอสซิกแพค
สำคัญอันนี้มีแห่งเดียวในโลกและในประเทศคือเค้กน้ำพริกเผาหมูหยอง
คือ
อื
อืม
เค้ก
อืม
ม
เป็นเค้กน้ำพริกเผาหมูหยอง
เป็นเค้กน้ำพริกเผากวนเองที่บ้านและเป็นหมูหยอง
ค่ะวันนี้วันนี้เอามาหลายหลายชิ้นเดี๋ยวมาแจกใช่ไหม
เอามาให้น้องๆได้ชิมกันมาแจก
อืมดีครับ
คะโอเคเดี๋ยวได้ชิม
เลยครับ
อันนี้มันน่ารักดีนะ
กันนะคะ
ครับ
รูปๆแล้วมันเหมือนขนอะใช่ไหม
อ่า
เออ
ขนหมาใช่ไหม
ก็ไม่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 อยากกินแล้วมันน่ารักเกินไง
คุณมันนุ่มนวลปากมากเลยนะคะ
อ่ะถ้าอยาก
อ่า
อ่ะ
กินเดี๋ยวผมกินให้
คุณลองชิม
ต้องบอก
เอาเลยคุณแจ็ค
อ่ะ
นี่
คุณแจ็คคุณแจ็คลองชิมดู
ครับผม
นี่ระหว่างระหว่างคุณชิมไปนะคะ
เอาเลย
วันนี้พี่ไก่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
ค่ะ ใช
มีคุณจอยลิ
่
ขอบคุณครับ
ลนีแล้วก็คุณเอิร์ธสันค่ะ ขอต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ
สินค้าใหม่ค่ะสินค้าใหม่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัส
สวัสดี
อรุณ
ะ
ค่ะ
สวัสดิ์ครับ
สวัสดี
สวัสดีสวัสดีอรุณสวัสดิ์
สวัสดีครับน้องจอย
ค่ะ
ครับ
ยืนเลย
เหมือนเดิม
โอ
ยืนข้างพี่วูดดี้
แม่
เต็มปากเต็มคำเลยครับ
หล่อเหมือนเดิม
อร่อยมากครับสวัสดีครับพี่ครับจอยสวัสดีครับผม
หล่อเหมือนเดิมนี่ นี่
สวัสดีค่ะ
เป็นไง
อร่อยไหมคะ
เป็นไง คุณแจ็ค
อร่อยมากครับผมกินแล้วนึกถึงคุณอเล็กเลย คุณอเล็กธีรเดช
โอ้เกี่ยวอะไร
อ๋อ
อะไรเกี่ยว
ไม่เกี่ยว
กินไง
อะไร
เลย
อะไรนะหมูหยองเนี่ย
อยากให้
แล้วมันยัง
เหรอ
อยาก
ไงอ่ะ
นี่ก่อน
ให้เขารักกัน
โอ้
อ๋อ
ไอ้เรื่องอเล็กนี่เขายังไม่คุยตอนนี้เปิดมาคุณเข้าเรื่องนั้นเลย
โอ้
ถามก่อนว่าจริงๆแล้วเรียนทำอาหารทำขนมกับไก่ตอนนั้นเนี่ยคิดอะไรตอนนั้นคืออยากเล่นเรียน
ครับผม เออ
คือ
สนุกสนุกหรือว่า
ใช่อยากอยากทำได้แต่เชื่อไหมว่าเรียนเราไม่ได้เรื่องเลยแต่พี่ไก่มาคือมาเปิดร้านนะคะ
ครับ
เออ
แต่นี่คือติดเครื่องตียังไม่ออกจากกล่องเลยค่ะ <laughs> ที่ไปเรียนมา
ทำอะไรคุณทำอะไรได้บ้างตอนนี้
อ่า
ก็จำไม่ได้แล้วอะ
เค้กทำได้ไหม
ทำได้ทำได้สตรอเบอรี่ shortcake อะไรคือเรียนทำได้แต่
อ่าอ่า
เออ
ว่าคือสู้พี่ไก่ไม่ได้นะคะฝีมืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทำได้
เออ อ่า
คุกกี้อะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
แม่ ครับผม
อืม
แล้วเคยทำคู่กับคู่จิ้นไหม
นั่นนี่
ยังยังยังเข้าเรื่องนะ
เคยทำพิซซ่า
เคยทำพิซซ่าด้วย
ยกตลอด
ไปออกรายการทีวี
กัน อ๋อ
เออ
นี่เอาอย่างนี้มาคุยเรื่องนี้ดีกว่า ทั้งสามท่านเนี่ยร่วมทำธุรกิจด้วยกัน
ครับ ครับ
ครับ
คือ
เป็น
VARANO บลิงค่ะ
บลิงครับ
วันนาโลบลิง
มันเป็นขนม
ไม่ใช่
หรืออะไร เพราะว่าคุณเอิร์ธก็ทำขนม ไอ้สามคน
เดี๋ยวเราจะเอา
มันขนมเนี่ยอะไรเนี่ย
เอา VARANO บลิงเนี่ยไปใส่ในขนมไทยและขนม
เดี๋ยวเรามีกล่องไหม
อ่
ฝรั่ง
อ่ะบอกเลยว่ามัน
า
อ่า
คือมันคือ
อาจารย์บอก
คือเป็นอาหารเสริมค่ะคือเริ่มจากเราสามคนจริงๆเป็นคนที่ชอบดูแลเรื่องสุขภาพอยู่แล้วก็เป็นคนทานอาหารเสริมอยู่แล้วค่ะเราก็เลย
อ่า ครับ อ่า
ครับ
อยากจะได้อาหารเสริมที่ดีที่สุดเราก็เลยเลือกเป็น
อืม
VARANO Blink คือคอนเซปต์ของเรานะคะก็คือผิวสวยสุขภาพดีซองเดียวจบค่ะ
อ่
อืม
เออเพราะว่ามันจะมีสามกลุ่มด้วยกันค่ะก็คือมันจะมีกลุ่มของต้านอนุมูลอิสระ
า
ครับ
ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ความขาวใสแต่ว่า
ครับ
ในแง่ต้านอนุมูลอิสระเนี่ยคือเราเลือกตัว astaxanthin เชื่อว่าหลายคนรู้จักแล้วเพราะว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
ฮะ
ที่ดีที่สุดในโลกคือดีกว่าวิตามินซี
อืม
หกพัน เท่า
ครับ
ครับ
อืม
คือมันจะแบบดีมากๆเลยแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะทำมาจากสาหร่ายแดงแต่ว่าเราจะเลือกทำจาก krill oil
อืม
เพราะว่ามันเป็นตัวที่เหมือนแบบธรรมชาติจริงๆตัว krill คล้ายๆกุ้งตัวเล็กๆอะค่ะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าอยู่ในมหาสมุทรแอนตาร์กติกค่ะเขาก็จะมี
อืม
astaxanthin ที่เข้มข้นแล้วก็วัตถุดิบของเรานี่คือคือจะจับมาบนเรือแล้วก็ทำภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อสกัด
อืม
astaxanthin ที่ดีที่สุดในโลก
โอ้โห
โอ้โห
อืมแน่นอน
สุดยอด
ผมเข้าใจแล้วทำไมทำไมเลือกเธอเป็นหุ้นส่วน เพราะว่าอีกสองคนคงคงพูดแบบนี้ไม่ได้นะคงไม่ไม่ไม่ได้ลงลึกขนาดนี้ชอบเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ศึกษาหรือยังไงเอาจริงๆมันผมไม่รู้นะเรื่องเนี้ย
ไม่ ศึกษาเป็น จริงๆเป็นคนศึกษาเป็นคนที่ชอบดูแลเรื่องสุขภาพแล้ว
เขาศึกษาจริง
เออ
ก่อนหน้านี้คือกิน astaxanthin ตั้งแต่เมืองไทยยังไม่มีใครพูดเลย
แอสตาแซน
astaxanthin ค่ะมันจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในโลกจริงๆดีกว่าวิตามินซี
ติน อืม
หกพัน เท่าดีกว่าวิตามินอี ห้าร้อยห้าสิบเท่า
โอ้โห
ๆอืม
คือมันมันดีที่สุดเลยอะค่ะ
มาถาม คุณคุณเอิร์ธล่ะคะ
ครับ
มาอยู่ดีมาร่วมกันได้ยังไง
เป็นเป็นแผนกบรรจุครับ เป็นคน
ไม่
คุณแผนกเรียงแผนกแผนกกรอกใส่ซองแล้วก็ซีล
บรรจุ มามาแจมกันได้ยังไงมาแจมกันได้ยังไง
ไม่ได้เอาแค่จริงๆคืออย่างที่รู้รู้จักคุณจอยรู้จักพี่ไก่มา
อ่า
อืม
สองคนนี้เป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
และพี่ไก่เขาก็แบบว่าเป็นคนดูแลตัวเองต้องกินแบบกินวิตามินนู่นนี่นั่นวันเนื้อกินเป็นกำ
วิตามินเยอะแยะ
ครับ
จริง
ก็คือมาจากแรงบันดาลใจมาจากพี่ไก่บอกว่าถ้าสมมติว่าไม่ต้องกินเป็นกำขนาดเนี้ยมันสามารถง่ายๆ เป็นอะไรก็ได้ดื่มแก้วหนึ่งปุ๊บแล้วนอนได้เลย
ทีเดียวจบ
แล้ว
ครับ
อืม
สุขภาพดีไหมมันก็เลยเป็นที่มาของนี่แหละผิวสวย
ใช่
ครับ
สุขภาพดีคุณจอยพูดถึงเรื่องของสุขภาพดีใช่ไหมครับว่าสารต้านอนุมูลอิสระแบบ
สุดยอด
อืม
มันทำให้เราไม่เป็นมะเร็งทำให้เซลล์ไม่อักเสบทำให้ร่างกายไม่แก่มันคือสารต้านแก่เลยนะตัวนี้นะ
ครับ
ใช่อย่างนี้ค่ะไม่แก่เลยค่ะ
ครับขั้น อ่า
อ่า
จริงจริงจริง
อ๋อ
นี่แปดสิบห้าแล้วนะ
จริงนะครับ
ไม่แหมของจะได้เดินไง
อ่า
แต่ผมเห็นได้ชัดเลยมีอยู่คนหนึ่งที่เขา
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนบลิงมาจากบลิงอย่างเงี้ย
หน้าตาเหมือนเดิม ครับ
Bring
อ่า
บริง
อ่
อ๋อ
bright
ใครจะรู้
เพราะว่า
า
สด
ว่าอย่างพี่ไก่เนี่ยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเลยนะ
โอ้
จริงจริง
โอ้โห
จริงจริง
พูดกัน
อ๋ออ๋อไม่พูดโอเค
เรื่องนี้เรา
เออ
อ๋ออันนี้ไม่พูดกัน
ก็ไม่อยาก
ไม่รู้ว่าดูเด็กขนาดไหน
เออ
เด็กค่ะ
แต่แปดสิบห้าพูดไปแล้วนะ
ไม่ถึงไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียงค่ะ
แต่พอสามพอสามคนนี้มารวมตัวกันทุกคนก็เลยบอกว่าโอ้โหมันเป็นอะไรเนาะเพราะเราได้ยินชื่อบลิง
ครับ ครับ ใช่ครับ
พูดตรงๆคือเมื่อเช้านี้ตอนที่มาเนี่ยเรานึกว่าเป็นขนมหรือว่าเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับขนมว่าสามคนนี้จะเชี่ยวชาญเรื่องนี้
อ่า ใช่ครับผม
ครับ
แต่พอจอยพูดแล้วก็เลย get เลยว่าอ๋ออันนี้ความสวยความงามเขา
ครับ
ใช
มาก่อน่เลย
นี่
นี่ความสวยความงามก็มาเช่นเดียวกัน
มาค่ะ
นะครับเลยยังหน้าเด็กตลอดเวลานะครับ
ยังเด็กด้วย
ใช่แล้วครับ
หน้าตานี่พี่จอยไม่เปลี่ยนเลยนะคุณจอยเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่เล่นละคร
ใช่แล้วครับ
ตั้งแต่เข้าวงการเรามีภาพนะ
โอ้โห นี่
เพราะนี่นี่
โอ้ย
นี่
ไม่ได้หัวเราะหน้าไม่เปลี่ยนจริง
นี่ไง
โอ้ย
โอ้ยพจมา
เงินพจมาน
น
ๆคือใช้
นะจอย
VARANO บลิงตั้งแต่นั้นเลยหรือเปล่าครับ
ยัง
เออจอยไม่เปลี่ยน
ไม่ไม่ตอน
ไม่
นะ
เด็กๆขึ้นตอน
เปลี่ยนนะ
เออเนอะ
เด็กๆขึ้นนะคะ
อาไก่ไม่เปลี่ยน
นี่
เออไม่เปลี่ยนนะลิลานี
จริงๆทีมงานเราประชุมอีก
อ๋อ
เออ
กี่ปีแล้วบอสนี่กี่ปีแล้วประมาณกี่
วันหนึ่ง
สิบห้า
ปีพี่จอย
สิบสิบสิบเออสิบหกปี
สิบหกปี
สิบหก
สิบหกปี
สิบหกปี
ปี
ก็เกือบยี่สิบ
หกปีอะพี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปีเลยนะ
โอ้โห
สิบหกปีค่ะ
ตอนนั้นจำได้เลยว่าเธอเข้าวงการเราดูทีวีโอ้โหนางเอกคนนี้ปากใหญ่มาก
เนาะ
ไม่มีใครอย่างนี้เนาะ
แต่เซ็กซี่ไงยิ่งกว่าแอนเจลีน่าโจลี่อีกอะ
เออ
ตอนแรกนึกว่าอาโนเชิญยิ้ม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไป
ล้อเล่น
เออ
แต่ต้อง
นะไม่
นะจอยไม่เปลี่ยนนะ
บอกว่าเขาเป็นคู่จิ้นที่ผมเนี่ยรักมากตอนนี้
มาโยงเข้าอีก
ใคร
นี่
แล้วอ่ะ
คือคู่จิ้นใคร
โยงนะ
ผมอยากจะโยงแล้วเพราะว่า
จนได้
อ่ะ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 โยงเลยโยง
ผมปลื้มคู่นี้มากคุณอ
อ่า
เลยโยง
เล็กธีรเดชนี่
ครับ
ค่ะ
อ่า
มีแววไหมครับพี่จอยที่จะได้เป็นแฟนกัน
แววว่าอะไรคะ
เป็นแฟนกันได้ไหมพี่ขอร้องเลยครับผม
เป็น โอ้ยเป็นพี่น้องค่ะ
เป็นพี่น้องกัน
ทำไมทำไมถึงอยากให้เขาเป็นแฟน
ค่ะ
เขาเล่นละครแล้วเขาน่ารักมากครับผม
ได้ดูเหรอ
อ่า
อาได้ดูครับผม
เรื่องอะไรคะ
อ่า
โอ้ โอ้ รู้จักพิธีกรผมดีจริงๆเรื่องอะไร
อ่า
เรื่องอะไร
ครับผม
เรื่องอะไรเขาเล่นกัน
ที่เล่นด้วยกันไง
เรื่องอะไร
เอ
กวนคานทอง
อ
ฮะ
กวนคานทอง
ใช
ใช่เหรอเรื่องนี้เหร่อ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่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 ครับผมอ่ะ
ตายตาย
เป็นห่วงมากบางทีแบบนางเอกของเราอยากขึ้นคานมาก
ค่ะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ยังยังเก็บรักษาเอาไว้ก่อนรักมาก
เด้อ ไม่พยายามจะจับแมทช์ให้เขาบ้าง
เด็กอยู่
อืม
มาหาฟงหาแฟนให้ว่าเราดูแลตั้งแต่เขาเข้าวงการมา
ค่ะ
เออ
ใช่ไหม
ค่ะคือให้เป็นตัวของตัวเองว่าคนที่ดีที่สุดต้องอยู่กับคนที่ดีที่สุด
เออ
โอ้
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เพราะนั้นกำลังหาคนที่ดีที่สุดให้เขาอยู่
เดี๋ยวนะตะกี้ถามว่าอยากขึ้นคานมากถามเขาหรือเปล่าว่าเขาอยากขึ้นหรือเปล่า
ก็เลยไม่มีค่ะ
จอยจอยอยากขึ้นคานไหมชอบไหมหรือว่า
คือไม่ได้ไม่ได้ตั้งเป้าค่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ตั้งเป้าว่าต้องขึ้นคานนะคะแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสก็คือปล่อยเป็นตามธรรมชาติมีก็มีไม่มีก็ไม่มีค่ะ
อ่า
อืม
เออ
เท่ากับตอนนี้ยังโสดอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
แต่มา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 คบกับจอยนี่จะเป็นเรื่องดีนะ
ทำไมฮะ
เพราะว่านอกจากแบบคุณเองก็จะสุขภาพดี
ทำไมอ่ะ
ครับ
อืม
นะผิวดี
ผิ
อ่า
นะฮะแต่แต่เสียอย่างเดียวคือจะเธอจะทำขนมให้คุณกินไม่ได้นะครับ
วดี
พาไปซื้อ VARANO ได้ค่ะ
เออ
ได้
อร่อย
เออ
นี่ให้ดูเค้กตัวนี้หน่อยของ VARANO
ครับ
ไม่เอาเอาเข้าจริงๆอ่ะพี่พี่พี่ไก่กับจอยเป็นครูเอิร์ธนะในงาน
ครับ
ในการทำขนมนะเอิร์ธเขาไปเรียน
อ้าวจริงเหรอ
ไปเรียนแล้วไปสอนเขาอีกทีหนึ่ง
ทำขนมที่บ้านด้วยนะเขาเป็นครูนะ
อันนี้หลังขนมไทยหรือว่า
ใช่หลังไม่ก็เนี่ยตอนที่พี่ไก่เขาเริ่มฝึกหัดสูตรอ่ะ
อืม
อืม
เขาก็แบบไปไปที่บ้านเขาในอู่เขาทำครัวจริงจังเคยไปใช่ป่ะโอ้โหนั่นแหละก็เข้าไปเหมือนเรียนโรงเรียนอบขนมเลยอ่ะขั้นตอนต้องเป็นอย่างนี้นะตีแป้งก่อนแป้งขึ้นแบบนี้อะไรเงี้ยเขาเป็นระดับครูจริงๆแต่จอยเขาแบบ
อ่า เคยไป แต่แต่วันนั้นวันนั้นนึกว่าทำเล่นๆแต่
ครับผม
อืม
วันนี้นี่คือจริงจังมากแล้ว
โอ้โห
จริงจังฮะ
ขายขายดีขายดี เมื่อกี้ถามเรื่องเค้กตัวนี้
ครับ
มันเป็นมันเป็นเค้กอะไรนะ
เป็น white chocolate ครับและข้างล่างเนี่ยเราจะมีผงกรุบกรอบพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นก็จะเป็นโอริโอแต่นี้ไม่ใช่
ครับ
ครับ
อืม
มีเด็ดกว่านั้นนะอร่อยกว่า
นะ
ที่เราไม่ใช่สีขาวเพราะว่าเราจะตัดหวานด้วยช็อกโกแลตดำ
นี
อ่า ต้องไปชิม
มันจะได้
่
ดู
ความเข้มข้น
นี่เลยค่า
นะฮะ VARANO อยู่ที่สยามอ่าเซ็นเตอร์
ครับ เซ็นเตอร์
ครับ
นะครับชั้นสี่ใช่ไหมไก่ครับ
ครับ
ชั้นสี่ครับ
นะครับส่วน
อ่า
VARANO Blink ถามผู้ชายทานได้ไหม
ได้
ได้นี่นี่ผู้ชายก็ทานอ่
เออ อ่า
อ้วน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 นี่ทาน
า
อ้วนๆอย่างนี้
จะเป็นยังไงครับคุณอาครับอ้วนอ้วนนี่
ก็ก็จะดูดีขึ้นและสมองจะมากดีมากกว่านี้
ดี
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบครับผม
ขาวใสขึ้นจริง
ขอเสริมนิดนึงคุณผู้ชายหลายคนจะชอบถามว่าแบบเอามันจะดียังไงนอกจากเรื่องผิว
ครับ ครับ
อืม
อ่า
ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมเรื่องของสุขภาพคงไม่มีใครอยากอายุสั้น
อ่า มันก็จะช่วยคุณด้วย
ถูกต้องครับผม
แล้วมันช่วยเรื่องเลือดครับคือเลือดมันวิ่งไหลเวียนไปทุก
มันจะไหลลงไปเวียนเลย
อ่ามันจะได้ทุกส่วนของร่างกายที่เลือดต้องใช้และที่สำคัญอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะเรื่องจริง
โอ้ดีดีดี สุดยอดเลยครับผม
ครับ
ถ้าในระดับต่างประเทศอะแอสตาแซนตินช่วยให้อสุจิแข็งแรง
อ่ามันจะพุ่งเลยคุณอ่า
อื ม รีบเลยแจ็ครีบเลยแจ็ค
เอ่อเอ่อ
จัดหนักนะเนี่ยจัดหนัก
ลองมาแล้วเหรอครับหรือยังไงนะยังมีนะเดี๋ยวเช้านี้เรามาแจกดีกว่าคุณผู้ชม VARANO
ครับผม
ค่ะ
Blink นะครับ มาแจกคุณผู้ชมทั้งบ้าน สิบ รางวัลด้วยกันนะ พิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยอ่าคำถามนะคำตอบ
ครับคำตอบ
ของคำถามคำถามถามว่านะครับ VARANO นะฮะออกตัวใหม่ชื่อ
ครับ
VARANO อะไร
ตื่นมาคุย